สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เคลียร์ชัดข่าวปลอม เปิดใจแม่แตงโม เคลียร์ชัด ข่าวปลอม ประเด็นเบิร์ดเกาะกระแสลูกสาวดัง จากกรณีที่มีข่าวลือว่าคุณแม่พนิดาคุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดา ที่ได้กล่าวหาว่าเบิร์ดนั้นเกาะกระแสแตงโมดัง และให้เลิกยุ่งกับบุตรสาว จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งครั้งนี้นั้นแม่ได้เปิดใจเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกจับตามองทันที เมื่อมีกระแสข่าวลือว่าคุณแม่ของแตงโมนั้น ได้กล่าวหาว่าเบิร์ดนั้นเกาะกระแสความดังของลูกสาว ไม่อยากให้ยุ่งกับลูกสาวอีก และในที่สุดก็ได้มีความชัดเจนเรื่องนี้ว่าเป็นข่าวปลอมที่ถูกสร้างขึ้น โดยล่าสุดนั้นคุณแม่พนิดาได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวถึงเรื่องราวต่างๆ รวมถึงเรื่องกระแสข่าวลือดังกล่าว โดยได้มีการพูดคุยล่าสุดกับแก๊งเพื่อนของแตงโมถึงการแถลงข่าว ปกติคุณแม่ได้คุยกันไหม ก็คุยกันตามปกตินะไม่มีอะไร และไม่ได้มีปัญหาอย่างที่มีข่าวออกไป ซึ่งข่าวบอกว่าแม่ว่าเบิร์ดว่าเกาะกระแสน้องโมเนี่ย แม่ก็ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือใครเขียน แต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันที่รู้วันด้วยนะว่าวันที่ 23 และบ้านแม่ก็ปิดไปตั้ง 2-3 อาทิตย์ และมีการล่ามโซ่ไว้ด้วย และเอารถเข้าไปแล้วก็ล่ามโซ่ไว้เลย ส่วนบ้านของน้องโมกับคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเข้าไปเลย เบิร์ดก็ไม่ได้เข้าไป และในข่าวก็บอกว่าแม่คุยกับเบิร์ดที่บ้านวันที่ 23 เขียนข่าวเป็นตุเป็นตะว่ามาเกาะน้องโมกินอะไรแบบนี้ แม่ก็ไม่รู้ว่าเขียนไปทำไม แม่โกรธไหมสำหรับเรื่องนี้ ก็มันก็ไม่ใช่ความจริง แต่ก็เอาไปเขียนกันเป็นเรื่องราว สงสารเบิร์ดเขา เขาไม่ได้คิดอย่างนั้น และเขาก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น ทำไมไปเขียนถึงเขาอย่างนั้น แม่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ เดี๋ยวแม่ว่าแม่จะติดต่อไปคุยกับเบิร์ดสักหน่อย ส่วนคุณแม่จะฟ้องไหมสำหรับเรื่องข่าวนี้ ก็เดี๋ยวก็ต้องสืบกันก่อนว่าเขียนขึ้นมาเพื่ออะไร เขียนแบบนี้แล้วเนี่ย ตัวคุณแม่มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ไปเขียนถึงเบิร์ดเขาไม่ดีว่าเบิร์ดไปเกาะน้องโม มันเป็นไปไม่ได้ ไปเขียนอย่างนั้นได้ยังไง เขาเป็นผู้ชายและเขาก็รักน้องโม เขามีการมีงานทำ เขามีเสื้อผ้า และเขาก็มีอะไรทำขายอยู่ ไปเขียนแบบนี้ หาว่าแม่ไปว่าเขาเกาะน้องโม เลิกเกาะได้แล้ว คุณแม่ไม่ได้เจอเบิร์ดหรือไม่ได้คุยกับเบิร์ดอะไรแบบนั้นเลย คือที่สำคัญคือรู้ด้วยนะว่า แม่ไปคุยกับเขาวันที่ 23 โดยการเปิดบ้าน ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ